สวัสดีค่ะกับอีฟนะคะวันนี้จะมาร้องเพลงกันใน Five Nights at Freddy นะคะ ก็มี3นักร้อง3ท่านนะคะ อาจจะร้องมั่วๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ร้องไม่ได้บางคนก็ร้องได้นะคะ คนแรกเลยค่ะ
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะคะ วันนี้มารีก็จะมา ร่วมเป็นผู้ร้องเพลงไปด้วยเสียงอันเว้นวินนะคะ
เอาค่ะอีกคนหนึ่งเดี๋ยวต้องรีบ
โยชิครับ
สองคนนี้เป็นน้องนะคะ ซึ่งเราจะร้องร่วมกับพี่คนนี้นะคะ โอเค
คุริแพง
โอ้
คุริไม่มีสี
ชาหมดละชาหมดละ
โอเค อุ้ย อีโคซาลามันบังยิงชิงดิงชูดีเป่ายิงชู
เห็นไหมผ่านไป1 นาทีละ ไม่ต้องบ้าบิน
พวกเราเฝ้ารอทุกเบื่อออกตามหาแล้วย่าหนุนมาเพื่อนคนใหม่ที่มาเล่นกับเราตลอดหลายปีนั้นมีแต่ความเหงา
พวกเรายังคงเล่นเหนือของเพลงเดิมที่จำในวันนั้น
ในตอนนี้ผู้คนกลัวฉัน
เฝ้ารอวันคืนที่ฉันพัง
พวกเราอายแต่ก็พวกเราวายพวกเราใช้เราได้ พวกเรามี ขนมจีนคือบิดต่อไป
พวกเราเดินได้เข้ามาข้างเราไว้จะตาปี19ไปเจ็ดจะมาเป็นเพื่อนกับพวกเราหรืออยู่ในนั้นก็เลือกเอาคืนอยู่กับพี่นายต้องการหาคืนบ้านเฟดดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในหาคืนบ้านเฟดดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในหาคืนบ้านเฟดดีโซ
หิวน้ำเหมือนกันนะเนี่ยเห็นตาเฟรดดี้สิ
อาจจะไม่เพราะนะคะ เพราะว่าร้องกัน3คนแล้วก็บางคนก็เสียงต่ำเสียงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เพราะ ตั้งใจร้องมากๆเลยนะ
แกเปิดประตูหน้าตาลาใจที่อยากให้นายเฝ้าดูในคืนต่อมา
นายควรที่จะออกตามหางานที่แห่งไม่และ
พูดว่ากูดบาย
มันช่างขมา เธออยู่กับพวกเรามาก่อนที่พวกจำได้ทั้งหน้าตานายคนที่ปิดประตูใส่หน้า
ให้พวกเราออกไปอย่าไปกล้าพวกเราว่าพวกเราไม่คิดที่พวกนายคิด
เพื่อนเรามีใครดังจิตที่ทุกเข้าใจว่าทำผิดจนต้องกลายเป็นผู้ผิดต่อไป
มั่งเขาพูดกับว่า ไม่ กล้าไปเตะ
จะมาเป็นเพื่อนกับพวกเรา
อยู่นั่นเราเอาที่เรากันเล่าเลยฮ่า
ฮ่าคือมันเป็นดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในห้าคืนบ้านเฟดดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำ ไม่ได้อยู่ข้างในหาคือบ้านเฟรดดี้
ว่าเหมือนเสียงใหญ่เลยอะว่า
แต่ชอบนะมันเพราะดีอะถ้ามันไม่เพราะก็ต้องขอโทษเดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูคลิป
ว่ามัน
ลำบากใจ คิดเลยคิด เสียงดังไปก็ไม่ดีนะคะ ขอบคุณพี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะขอบคุณอ่าน
ที่อ่านไม่ออกนะคะขอบคุณที่อ่านไม่ออก ขอบคุณที่อ่านไม่ออก
ขอบคุณพี่เดดเดดเลดโรดคอสอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาแปลไทยให้นะคะ ก็เครดิตก็น่าจะเป็นพี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ